คำเตือน อาจจะมีคำหยาบความรุนแรงหรือความบ่เหมาะสมของเนื้อหาบางส่วน กับผมขอไหว้สาขอสุมามา ณ ที่นี้ตวยเต๊อะครับ สวัสดีครับ ผมคนเมืองเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Everybody Golf VR นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงเล่นไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โอเค ผมเลือกตี3หลุมแรนดอมนะครับ ไปเลย
Bye for now.
มาดูกันว่า3หลุมเขาจะได้สกอร์เท่าไหร่ โอ้ พอแคดดี้ผมเทก่อน
How are you? So, I'm going to be your caddy today.
โอ้ป้าจะอีก็กระชุ่มกระชวยหน่อยกันเนาะ
I don't like
มีแห้งตีกอบหน่อย โอเค ครับเริ่มกันที่หลุม13ครับ
13th hole. This is par 3.
155หลาผา 3โอ้ฝนตกตัวเดี๋ยวผมดูหลุมก่อน
It's raining. It's downhill.
โอเค ใจ5ไอน่าจะได้ ลมย้อนนิดหน่อย ขอเทสก่อน ฮึบเบี้ยว บังเกอร์แน่ อุ้ย
On the green. Could be a birdie.
เราได้นี่26หลาก่อน
The ball's pretty far from the cup.
ค่อนข้างยากเลย
Stay focused and sink it. An uphill lie. Go, go, go!
พัดไปก่อน
This could be par.
โอ้ยเซฟหาให้ได้นะ
Nice par.
เป็นไงครับเซฟพาไป มาเสียหายมาเสียหาย
Very good.
โอเคหลุมต่อไปหลุม 2 พาซีครับระยะอยู่ตี
Second hole. Par 4 this one.
350 หลา
This is uphill.
ฝนตกเหมือนเดิม ลมย้อนนิดหน่อย
Fairway. Second stroke.
ช็อตที่ 2เหลือ121หลา ผมเทสก่อน คงต้องหวดแม็กเลย โอ้ยเบี้ยว
Good shot.
กูเบี้ยวแล้วมันในช็อตตรงไหนวะ
Fairway.
โอ้
Third stroke.
มีแววโบกี้แล้วครับหันมาไกลๆละ
On the green. Sink this for par.
18หลา เพื่อพา
Almost no incline.
นั่นไงโบกี้จนได้
Loosen your shoulders.
เฮ้ย เผลอๆบโบกี้ตัวเนี่ยดับเบิลแน่
Almost no incline.
โอ้ โบกี้
You got it in.
โอเคโอ เค
Pretty decent.
หลุมต่อไปมีโอกาสครับ หลุมที่ 5พา5 466 หลา
Fifth hole. Par 5 this one. Final hole.
ฝนตกเหมือนเดิม
It's downhill. Four!
โอ้หาโอบีแล้วอีนี่
What? Out of bounds.
นาน
Again.
อยากครับอยาก
There's a long way to go yet.
ไข่ที่เล่นปังยามันแล้วบอกว่าง่ายๆผมตาขึ้นมาเล่นเลยนั่น
Rough.
รับ โอ้ช็อตที่ 4 4 5 6ยังต่ำกับ
The ball's above your feet, so it'll pull left.
double bogey ละหลุมนี้ผม
Wow. That's a fair distance.
หวดเอาไว้ก่อน
Nice shot. Fairway.
นะ90 หลา
Fifth stroke.
ใกล้เคียงใกล้เคียง
On the green. Loosen your shoulders.
ช็อตนี่
It's not that close.
เพื่อ โบกี้
Stay focused and sink it. An uphill lie. Concentrate.
โอ้เหง ดับเบิลโบกี้
You can do this.
Slight downhill lie.
โอ้ double
Good job.
ก็ยังดีครับ เสียดายที่ช็อตแรก ผมไป OB ก่อน
I've got your back.
รวมสกอร์มา บวก 3 เลย
Well done out there.
โอ้ มัน เป็นยังครับ
That really looked like quite the workout.
พักชมสิ่งที่สวยงามสัก ครู่
So this is how your final score looks. That's not a bad score at all.
3หลุมนี้ที่ผมเคยแงะดีที่สุดอยู่ตี-1ครับ
I hope to see you again very soon. Bye for now.
Welcome back. What would you like to do next?
ขอเปลี่ยนแคดดี้ดีกว่า
Courses? Sure.
เอาเป็นลิโก้ดีกว่า นะฮะ
Of course, right away.
โอเค3หลุมเหมือนเดิม
Bye for now.
มาขอแก้ตัวหน่อย ตี OB แล้วมันแย่ นี่ กะ
Ah, hi there.
หวัดดีหวัดดี
I'm going to be your caddy today.
เรามาแตนอีนั่นกันมั้งเริ่มกันที่หลุม 15พา3ครับ
15th hole. It's a par 3.
117หลา
Looks like it's uphill.
เทสก่อนโอ้ยตีลอยไปลอยเลย
Fly, little ball.
แหงไปหน่อยก็บ่ะ
Nicely done. Get that birdie.
โอเค 45หลาฮะพัดไปเลยกันเนอะมันจะลง
Read the shot carefully. Come on!
บันแน่นะบันแน่นะอุ้ยเกือบไปโอ้ พัดไปเลยนะนี่เกือบไปเกือบไป
Gently does it. It breaks.
โอเคเซฟพาไปก่อนหยอดมาอีกละมาหลุมต่อไปหลุม
Nice par.
2 พา4หลุมนี้
Second hole.
ตะกี้เราเคยโดนมาละ
A par 4. Looks like it's uphill.
โอ้ลมเหงผมต้องตีเฉียงหน่อยโอ้เฉียงไปกะบังเกอร์แน่โอ้
It's in the rough.
โอ้ยตกลับโอ้โดนก็ไม่ พอดีเห็นกะบะ
Give it a little power.
หัวบัลร้องบัลลู่ โดนก่อน โดนเตะบ่เฮ้ย หาว่าละ
It's on the fairway.
ล้างบดีละ
Third stroke. On the green.
โอเคน่าจะเซฟพาได้อยู่
This for par. It slightly breaks to the right.
โอ้ย
Nice par.
เยี่ยม ผาสองหลุม หลุม 14 ครับ
14th hole.
ผา5 485 หลา
Par 5 for this one. Last hole. It's downhill. Nice shot.
สวยงาม เอามาลุ้นเบอร์ดีกันครับหลุมนี้
You've set a new record.
ถ้าผมบตีแป๊กนะ
There's still a long way to go. Wonderful! It's in the rough.
ใช้ได้ใช้ได้
The ball's above your feet, so it might pull left.
ช็อตที่3
Come on, really go for it.
อุ้ยแหงไป
Stop! Great work. Could be a birdie.
โอ้ มาดูว่าจะเบอร์ดีได้ก็
A slight downhill lie. It breaks to the left.
แหงไป โอ๊ตโอ้ยไก่ฮะ
Gently does it.
โอ้ยพาก็บันหน้าได้แล้วมั้งนี่
It's a slight uphill lie.
อ๋อ
You got par.
พา ก็โอเคครับเสมอตัว จบ3หลุมที่สกอร์0อันเดอร์พาร์ครับ
Nice work today.
ถือว่าดีกว่าอีนั่นหน่อย
Is it that time already? Come on, let's see the results of the round.
โอเคครับสำหรับวันนี้คนเมืองเกมมิ่ง
That was a pretty okay score.
ช่วงเล่นไปเรื่อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่วิดีโอตัวต่อไปสวัสดีครับ
Let's play another round, sometime soon.
ถ้าดูแล้วชอบใจชอบใจขอสุมากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ